เลนะคะ แล้วก็ไปเอามะนาวมาใส่ค่ะลืมไปว่ายังไม่ใส่มะนาวนะคะ ก็ทำการบีบมะนาวไปสองซีกเลยค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยใส่เยอะนี่นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไร สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับคลิปตำนะคะ ห่างหายไปหลายวันเติบนะคะ ที่ไม่ได้ตำนะคะ วันนี้ก็จะมาตำเส้นเหมือนเคยค่ะ ตอนนี้ก็ตำก็ทำการตำๆเลยนะคะ ซิมก่อนค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่า หลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ จ้า หลังจากที่ใช้มะนาวเสร็จแล้วก็เส้นเลยค่ะ ที่เราลวกไว้นะคะสองห่อค่ะ แต่ว่าลูกชายแบ่งเอาไปกินค่ะ ก็เลยดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่นี่นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไรนะคะ วันเนี้ยก็คือตำเส้นแล้วก็ใส่แค่ถั่วลงไปนะคะ ไม่มีของแถมหรือว่าไม่มีอะไรใด ๆ เลยค่ะ ก็ไม่ได้ไปหาซื้อมาไว้เนาะพอหิวเขาเข้ากันนะคะ น้ำตาลกับผงชูรสจะได้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเลยนะคะ หลังจากที่กุเลสักนิดน้อยแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเขาเข้ากันนะคะ น้ำตาลกับผงชูรสจะได้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักหลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะกุเลนะคะ แล้วก็ไปเอามะนาวมาใส่ค่ะลืมไปว่ายังไม่ใส่มะนาวนะคะ ก็ทำการบีบมะนาวไปสองซีกเลยค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยใส่เยอะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ช่วงแรก หลังจากที่ตำถั่วสักเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะสองสามช้อนก็ว่าไปนะคะ เราเป็นคนชอบรสจัดนะคะ เราก็จะใส่หลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาเสร็จค่ะ แล้วก็ทำการตำๆสักหน่อยค่ะ ก็นึกถึงอย่างเดียวเลยค่ะ มันมีสำเร็จรูปนะคะ ก็เอามาลวกนะคะ นึกอยากกินตำค่ะ ก็เลยทำการลวกแล้วก็มาตำนะคะ ไม่อยากกินแบบนี้นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไรปลาร้าเยอะหน่อยจ้า หลังจากที่ใส่ปลาร้าเสร็จแล้วก็ทำการคุเลยาวเลยนะคะ หลังจากที่คุเลสักนิดน้อยแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ก็น่าจะอิ่มอยู่แหละเออลูกชายก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่แย่งของแม่ไปนะคะ เขาชอบกินเล่นค่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไป ซิมก็คือโดนใจเลยนะคะเราปรุงทีเดียวเสร็จกะว่าแซ่บเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตำมาม่าของเราน่ารับประทานไหมคะดูสีสัน สวัสดีค่ะมาอีกแล้วค่ะกับคลิปตำนะคะห่างหายไปหลายวันเติบนะคะ ที่ไม่ได้ตำนะคะ วันนี้ก็จะมาตำเส้นเหมือนเคยค่ะ ตอนนี้ก็ตำซิมก็คือโดนใจเลยนะคะเราปรุงทีเดียวเสร็จกะว่าแซ่บเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตำมาม่าของเราน่ารับประทานไหมคะดูสีสันหลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะนะคะ แต่ก็น่าจะอีกอยู่แหละเออลูกชายก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่แย่งของแม่ไปนะคะ เขาชอบกินเล่นค่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไปนะคะ แต่ก็น่าจะอีกอยู่แหละเออลูกชายก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่แย่งของแม่ไปนะคะ เขาชอบกินเล่นค่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไปพริกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลานะคะ วันนี้เราก็ทำกินเองอีกแล้วนะคะ ไม่มีใครตำให้นะวันนี้เราตำเองค่ะ ธรรมดาค่ะ รู้สึกว่าเขาไม่แซ่บค่ะ ไม่เผ็ดสะใจนะคะ ก็เลยทำการตำจ้า ตั้งกล้องตั้งนานนะคะ ลืมเปิดแฟลชค่ะให้เขาเข้ากันนะคะ น้ำตาลกับผงชูรสจะได้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักก็ทำการตำๆเลยนะคะ ซิมก่อนค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไร ซิมก็คือโดนใจเลยนะคะเราปรุงทีเดียวเสร็จกะว่าแซ่บเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตำมาม่าของเราน่ารับประทานไหมคะดูสีสัน ถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาเสร็จค่ะ แล้วก็ทำการตำๆสักหน่อยค่ะ ก็ทำการตำๆเลยนะคะ ซิมก่อนค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาเสร็จค่ะ แล้วก็ทำการตำๆสักหน่อยค่ะ ถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาเสร็จค่ะ แล้วก็ทำการตำๆสักหน่อยค่ะให้เขาเข้ากันนะคะ น้ำตาลกับผงชูรสจะได้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักนี่นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไรยาวเลยนะคะ หลังจากที่คุเลจักนิดน้อยแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนี่นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไรนะคะ แต่ก็น่าจะอิ่มอยู่แหละเออลูกชายก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่แย่งของแม่ไปนะคะ เขาชอบกินเล่นค่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไป หลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะพริกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลานะคะ วันนี้เราก็ทำกินเองอีกแล้วนะคะ ไม่มีใครตำให้นะวันนี้เราตำเองค่ะนะคะ แต่ก็น่าจะอีกอยู่แหละเออลูกชายก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่แย่งของแม่ไปนะคะ เขาชอบกินเล่นค่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไป พริกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลานะคะ วันนี้เราก็ทำกินเองอีกแล้วนะคะ ไม่มีใครตำให้นะวันนี้เราตำเองค่ะ ธรรมดาค่ะ รู้สึกว่าเขาไม่แซ่บค่ะ ไม่เผ็ดสะใจนะคะ ก็เลยทำการตำจ้า ตั้งกล้องตั้งนานนะคะ ลืมเปิดแฟลชค่ะค่ะ วันนี้ก็คือตำเส้นแล้วก็ใส่แค่ถั่วลงไปนะคะ ไม่มีของแถมหรือว่าไม่มีอะไรใด ๆ เลยค่ะ ก็ไม่ได้ไปหาซื้อมาไว้เนาะพอหิวธรรมดาค่ะ รู้สึกว่าเขาไม่แซ่บค่ะ ไม่เผ็ดสะใจนะคะ ก็เลยทำการตำจ้า ตั้งกล้องตั้งนานนะคะ ลืมเปิดแฟลชค่ะ ซิมก็คือโดนใจเลยนะคะเราปรุงทีเดียวเสร็จกะว่าแซ่บเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตำมาม่าของเราน่ารับประทานไหมคะดูสีสันนะคะ แต่ก็น่าจะอีกอยู่แหละเออลูกชายก็กินไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่แย่งของแม่ไปนะคะ เขาชอบกินเล่นค่ะ ก็เลยแบ่งให้เขาไป ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ช่วงแรก หลังจากที่ตำถั่วสักเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะสองสามช้อนก็ว่าไปนะคะ เราเป็นคนชอบรสจัดนะคะ เราก็จะใส่ก็นึกถึงอย่างเดียวเลยค่ะ มันมีสำเร็จรูปนะคะ ก็เอามาลวกนะคะ นึกอยากกินตำค่ะ ก็เลยทำการลวกแล้วก็มาตำนะคะ ไม่อยากกินแบบถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาเสร็จค่ะ แล้วก็ทำการ ตำตำสักหน่อยค่ะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ช่วงแรก หลังจากที่ตำถั่วสักเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะสองสามช้อนก็ว่าไปนะคะ เราเป็นคนชอบรสจัดนะคะ เราก็จะใส่ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ช่วงแรก หลังจากที่ตำถั่วสักเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะสองสามช้อนก็ว่าไปนะคะ เราเป็นคนชอบรสจัดนะคะ เราก็จะใส่ ถ่ายคลิปเองตั้งกล้องเองเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำปลาเสร็จค่ะ แล้วก็ทำการ ตำตำสักหน่อยค่ะจ้า หลังจากที่ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็เส้นเลยค่ะ ที่เราลวกไว้นะคะสองห่อค่ะ แต่ว่าลูกชายแบ่งเอาไปกินค่ะ ก็เลย ดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับคลิปตำนะคะ ห่างหายไปหลายวันเติบนะคะ ที่ไม่ได้ตำนะคะ วันนี้ก็จะมาตำเส้นเหมือนเคยค่ะ ตอนนี้ก็ตำนี้นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็ อิ่มอยู่แล้วค่ะกินกับผักกับอะไรเลนะคะ แล้วก็ไปเอามะนาวมาใส่ค่ะลืมไปว่ายังไม่ใส่มะนาวนะคะ ก็ทำการบีบมะนาวไปสองซีกเลยค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยใส่เยอะนี่นะคะ จะตักเส้นให้ดูค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือไม่เยอะเลย แล้วก็ อิ่มอยู่แล้วค่ะ กินกับผักกับอะไรเขาเข้ากันนะคะ น้ำตาลกับ ผงชูรสจะได้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ ใส่ถั่วฝักหลังจากที่ใช้เส้นเสร็จก็ตำกุเลกุเลเลยนะคะ ถ่ายเองตั้งกล้องเองก็จะแบบภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะพริกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้า ตามด้วย